ของผมก็ขอให้พี่บุญกินอะไรก็อ้วนครับผมว่าตอนที่ออกเหลือเกิน
โอ
เห็นว่าน้ำหนักลดลง2
้
โล
ใช่ ก็กินเยอะแล้วนะเอาจริงๆแต่ช่วงนี้สู้ไปหน่อย
สู้ไปหน่อยกินเยอะๆครับผมตอนนี้แบบผมเขียนพี่บุญให้กินแบบโปรตีนแล้วก็กินข้าวเยอะๆครับผม
ใช่ ครับ
แต่ช่วงนี้กินเยอะแล้ว
กินเยอะกิน4 มื้อต่อวันนะครับผมใช่
อดทนอดทนสู้ๆ แต่ตอนนี้กินข้าวให้ทุกวัน ฟิตกล้ามหน่อย
กิน
ฟ้องทุกคนที่ออกกำลังกายนะแหละ
เหรอ
เหมือนเขาติดเที่ยว ตอนนี้เขาไปเที่ยว
เคยเคยเคย ไม่ใช่
ออกกำลังกาย
โอ้ยเจ็บ
ไป กลับไปกินแบบหลายๆมื้อแล้วนะพี่ เร็ว
ไม่กินไม่กิน
อีแกะตีเอาดิ
<laughs> ก็มาแล้วป้าตอนเนี้ย
ไหนไหนไหน น้องกะทิ
วันนี้
น้องกะทินะ น้องบุญครับ
ครับ
น้องบุญครับ เมื่อไหร่
ครับ
น้องจะหายไป น้องบุญต้องกว่านี้นะครับผม
ฮะ
น้องกะทิ
โอ้กินเยอะ หายแล้วเหอะ
คิดว่ากินเยอะตอนนี้ยังไม่พอต้องเยอะกว่านี้อีก แล้วก็ ก็แค่กินเยอะแหละ ที่พี่ต้องทำไม่ต้องกลัวอ้วนพี่
โอ้
จริงๆ
มันอ้วนเดิมอ้วนออกหน้าเด้อนี่ก็อ้วนแล้วนะ
เชื่อผมถ้าพี่กินแบบ ไก่ทุกมื้อไม่มีทางออกหน้าแน่นอน เชื่อฉันนี่ เพราะฉันเคยอ้วนมาก่อน เพราะฉันอ้วนมาก่อน